ำกัด นะครับอันนี้ก็
กระผมนายโกศลนากะ ประธานคณะกรรมการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในนามของ ชาวสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรี
เรียนท่านอนันต์มินา ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กับผมนายวัชรินทร์ผู้แพรสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติและเป็นโครงการขยายสินโครงการแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า เนื่องจากในวันนี้เป็นวันที่รำลึกถึงพระบิดาสหกรณ์พระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ การสหกรณ์ในประเทศไทย ก่อตั้งและดำเนินงานมาแล้วเป็นเวลานานถึง เก้าสิบห้า ปี มีสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันแก้ไขปัญหาความยากจน และยกระดับความเป็นอยู่ของตนเองให้ดีขึ้นด้วยวิธีการสหกรณ์
อง หนึ่ง ขอนอกระโพด
ค่ะ พร้อมๆกันดีไหมคะลูก
นางสาวสุรัตน์เทียมเมคา มีกะลาบาครับทักทายด้วยคำว่าสลามัดเสียง ช่วงนี้ก็มีสื่อมวลชนของแต่ละประเทศนะครับ มาชักภาพนะครับ